จุงกา แนวบองโอนเรื่องเรื่องเนี่ยครับก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับผมประแดงเกินช่อง PO เซราะกราว Channel เหมือนเดิมนะครับทุกคนวันนี้ก็ พาทุกคนทุกท่านนะครับ มาอยู่ที่มิตรทาวน์นะครับ ทุกคนวันนี้ก็ ร้านเขาปิดหมดแล้วนะครับทุกคน เหลือแต่แอนตี้อานส์นะครับนะร้านขนมปังแอนตี้อานส์นะครับก็เลยพาทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้มากินเป็นขนมปังแอนตี้อานส์นะครับนะพอดีเดินไปทันเวลาพอดีนะครับ เกือบจะปิดแล้วนะครับ เหลืออีกห้าวินาทีเขาจะปิดร้านแล้วนะครับ ทุกคนก็เลยได้เป็นขนมปังแอนตี้อานส์นะครับ มา กินกันนะครับ วันนี้นะครับนะก็เป็นเมนูแบบชิวๆง่ายๆแล้วกันนะครับ ทุกคนวันนี้นะก็แซ่บๆจวดๆคือเก่านะครับ ทุกคนนะโอเคนะครับนะก็ก่อนที่เราจะมาแซ่บมาจวดก็ไม่ลืมนะครับ ที่จะถามข่าวถามคราวนะครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับทุกคนทุกท่านนะครับ เป็นยังไงบ้างสบายดีไหมครับ ทุกคนนะโอเคนะครับ ทุกคนนะส่วนผมอ่ะก็สบายดีนะครับ ทุกคนนะโอเคนะครับ ทุกคนจัดเลยแล้วกันนะครับ เอาเป็นขนมปังแบบแอนตี้อานส์แบบกลมก่อนแล้วกันนะครับนะเขาเรียกว่าเป็น เนี่ยนะครับ แบบนี้นะครับ ทุกคนลองดูนะ อือหือ เป็นไส้ช็อกโกแลตนะครับ ทุกคน อือหือ อร่อยมาก อืมอร่อยมากครับ อันนี้ขนมปังสี่อย่างนี้มันไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นแบบโรยงา อันนี้ไม่โรยงา อันนี้เป็นแบบโรยน้ำตาล อันนี้ก็จะเป็นโรยแบบโรยขนมปังนะทุกคน สี่อย่างเนี้ยนะครับนะไม่เหมือนกันนะครับ ทุกคนนะ อืมอันนี้อร่อยมากนะครับทุกคนนะเป็นขนมปังไส้ช็อกโกแลตเนี่ยไส้ทะลักเลยนะทุกคนดูนี่ เดี๋ยวลองดูแบบ original ก่อนนะครับคืออันนี้ แบบไม่โรยน้ำตาลไม่โรยงานะครับทุกคนนะ ดูนะว่าจะแซ่บจะจวดขนาดไหนนะครับผม ถ้าเป็นแบบรสชาติ original นะครับก็คือเขาไม่มีความหวานนะครับมีแต่ขนมปัง กลิ่นหอมแบบไม่ไหม้นะครับ อืม อร่อยนะครับ เดี๋ยวมาลองดูแบบโรยน้ำตาลหน่อยนะครับทุกคนนะเขาโรยน้ำตาลเสร็จแล้วเขาก็อบนะครับทุกคนนะเป็นขนมปังแบบแอนตี้อานส์นะครับ อืม อันนี้จะมีความหวานนะครับเพราะว่าเขาโรยน้ำตาล นะ แล้วก็มีความกรอบ หอมขนมปังปิ้งนะครับ อืมอันนี้โรยน้ำตาลนะครับกินแล้วมีรสชาตินะครับหวาน อร่อย อืม อันนี้ก็จะเป็นแบบโรยงานะครับก็มีงา แต่ก็รสชาตินะครับก็คือออกเค็มนิดๆนะครับนะ เขาน่าจะโรยเกลือด้วยนะครับทุกคน ก็ถ้าเป็น original นะครับ original จะไม่มีความเค็มนะครับทุกคนนะ ก็คือเป็นแบบรสชาติขนมปังแท้ๆเลยนะครับ แซ่บ หวานนิดๆนะครับหวานนิดๆนะครับ จะจะหอมขนมปังกรอบ แบบไส้ช็อกโกแลตก็อร่อยนะทุกคนลองดูนะครับ อร่อยมากนะครับทุกคนวันนี้พาทุกคนทุกท่านนะครับ มากินขนมปังแอนตี้อานส์นะครับ มีห้ารสชาตินะครับ อร่อยนะครับ มีเป็นแบบ original โรยงา โรยน้ำตาลทรายเสร็จแล้วก็โรยเป็นเกล็ดขนมปังนะครับ แล้วก็ โรยน้ำตาลทรายนิดๆนะครับนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวกลมๆนี่ก็จะเป็นไส้ ไส้ช็อกโกแลตนะครับ อร่อยนะครับ ทุกคนนะก็ ถ้าหากว่าทุกคนทุกท่านนะครับ อยากทานนะครับ ก็ลองไปที่ร้านแอนตี้อานส์นะครับ ร้านขนมปังนะครับ ชื่อดังนะครับนะซื้อชิมซื้อทานได้นะครับทุกคนอร่อยมากนะครับทุกคนนะ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามาให้กำลังใจขอบคุณหลายๆนะครับ ส่วนท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูเข้ามาชมถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ทุกคนนะโอเค เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราลงทุกวันนะครับนะวันนี้นะครับคลิปนี้ก็แบบง่าย ๆ แบบนี้เลยนะครับ ทุกคนชิวๆนะครับ ทุกคนนะโอเคนะครับ วันนี้อิ่มแล้วคงต้องกล่าวคำว่า จุงกา สวัสดีครับ พบกันใน อี พี หน้าครับบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายครับไปแล้วครับ พบกันพรุ่งนี้นะครับ <laughs> อู้ อู้ อู้